หาปูหาปลาหากบ โอ้ นี่ปู นี่ปู เห็นปูนะ หอยจุ๊บเหรอ อ้าว หอยจุ๊บทำไมมาอยู่แบบนี้ ฮะ หาหอย อ่ะ กิน
เอาน้ำออก
โอ้ หอยจุ๊บหรือหอยคัน
เบิ่ง เบิ่งดูดีๆ
ได้เบิ่งเบิ่ง ตูดแหลมบ่ แม่นหอยเชอรี่
นี่
โอ้ ตรงนั้น เดี๋ยวจะพาไปเอาตรงคลองด้วยนะ ตอนนั้นมันยังเล็กๆ เห็นไหม ป้าใส่กระเป๋ามาเลยเนาะ ป๊าด <laughs> ทำไมปีนี้มันมีหอยแบบนี้วะ อยู่ในทุ่งนาด้วยเนาะ ปกติเคยเห็นแต่ในบ่อในคลองเนาะ เดินหาตั้งแต่อยู่ตรงไหนเนี่ย
เพิ่งเดินมาตรงนี้แหละ เห็นตูดมันเหมือนหอยจุ๊บก็เลยลง
สาวนินหากบหาปลามาหาได้หอยเสยเลย เบิ่งหอยพี่น้อง มา ก็บ่ได้ใหญ่เนาะ แต่ว่า ไม่รู้จะว่า มันจะอ้วนบ่ล่ะ ถ้าอ้วนมันจะไอ้นั่นเนาะ ฝามันจะนั่น จะพูนไหม
นี่ อันนี้หอยเชอรี่
อ้วนไหม อ๋อ นี่หอยเชอรี่ อ๋อ มันอยู่แบบนั้นเหรอ ส่วนมากมันก็จะมีหอยเชอรี่ หอยนาเนาะ อยู่ในทุ่งนาน่ะนะ แต่หอยจุ๊บไม่เคยเห็นนะ แบบเนี้ย พามาหาหอยเด้อ หาปลาบ่ได้ก็หาหอย น้ำยังแห้งอยู่ น้ำยังหลายอยู่เด้นี่ เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จ แห้ง ปลาดำ โอ้ยเนาะ ลมแรงมากๆ เลย เอ้า หนูไม่ถือคุไปด้วยอะ ขี้ไม่ค่อยอยากลงเลย อยากอยู่ แต่มื้อนี้มันเจ็บท้องนะ รองเท้าอะ แม่ไม่ใส่คุไปด้วยอะ ลมก็แฮง มีบ่ตรงน้ำใส จับง่ายเลยทีนี้ จับได้หอยเชอรี่นำ เอาไปลวกจิ้มติ ฮะ
คนมาหาในอ่านกิน กินจังกุ้ง กินจังผี
5 โมงแล้วตอนนี้ ตาม่วนคักเนาะ
มันมาแต่ไสวะ
มันแพร่พันธุ์เนาะ ทั้งปูทั้งหอย ปีนี้เยอะ ปลาก็เยอะ แต่ว่าไม่รู้ไปไหนหมดปลาเนี่ย ตอนเนี้ย ตอนที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะ เต็ม
อ้าว ปู แม่ แน่นอนอีหลีปู เดี๋ยวมาผสมกันครับ
หาอยู่หากินเด้อ หาหอย หาปู หาปลา แต่หลักๆ อะ จับหอย มักหอย หาอยู่หากินแบบบ้านๆ โอ้โห ปูตัวน้อยๆ ตะกี้พี่เห็นมันเดินเต็มเลยนะ อันนี้ฝั่งนายายนะ ฝั่งนี้ฝั่งนาเรา ดูสภาพ น้ำมีแต่แบบ เขาเรียกน้ำอะไรเนี่ย สีแบบเนี้ย เกี่ยวข้าวเสร็จน้ำยังเยอะเลยอะ บรรยากาศยามจะเที่ยงแล้ว เพล เพลแล้วพี่น้อง เพลแล้ว แสดงว่าในบ่อเราน่าจะเยอะเนาะ บ่เย็นบ่เนาะ เล่นน้ำแล้ว งมสนุกเลย อันนี้หอยเชอรี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอยู่คลองพี่น้อง มื้อนั้นเห็นหอยน้อยนะ มันเกาะอยู่ในกิ่งไม้นะ เกาะอยู่เต็มเลย หอยจุ๊บ เดี๋ยวสิพามาเลาะ มันโตยัง มันใหญ่ยัง โตช้าเนาะหอย มันบ่ค่อยหลาย แต่ก่อนคือหลายแท้ บ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง ปกตินี่สิเกาะเต็มเลยนะ แสดงว่ามีคนมาเอาไปแล้วเด้นี่ หอยนี่ เสียดาย มันมีแต่ว่ามันโตน้อยๆ ไหม สงสัยเขามาจับไปหมดแล้วพี่น้อง แต่ก่อนเต็มเลยนะ นี่ก็จะเป็นยูคาข่อยเด้อนี่ อันนี้เป็นของแม่ปลูกไว้ หลายตอแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนั้นสาวพัชญ์ก็เฮ็ดความสะอาด ถางๆ นะ ถางกิ่งถางอีหยังออก ให้มันแบบว่างามๆ สิได้ขึ้นงามๆ นะ พุ้นของเขาอย่างงามเลย นี่ของสาวพัชญ์ แต่งไป มันก็มีตรงแน่บ่ตรงแน่เนาะ ทางพุ้นเป็นของยาย ตรงน้ำแบบนี้มันไม่มีเนาะ ขึ้นแล้ว ได้หลายเนาะ โอ้ย เก็บได้จักนาทีนี่ หลายอยู่แล้วล่ะเนาะ ตาดีคักเนาะ ตูดแหลมๆ โอ้ หนู ตรงนี้น้ำใสหนู หอยหยังวะ นี่ ตูดแหลมๆ ลองดู
มองไม่เห็น
มีแต่ปะไอ้นั่นเนาะ ปากมันอะเนี่ย ตรงมันจะเกาะอยู่ยังไงวะ นี่ เจ้าตาดีคัก มันอยู่จักคน นี่ก็บ่รู้อีหยังนี่ หอยเชอรี่
มันลึกไปไงตรงนี้ ก็เลยไม่กล้า
เจ้าย่าน นี่นี่หนู อะไรอะ เชอรี่เหรอ
เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ
อู้ ว่าแล้ว ต้องมีอีกอะ มันต้องมีอีก มี แหลมๆ ไหม เนี่ย ตรงเนี้ย ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ย
ตัวใหญ่ว่ะ
อ้วนดีว่ะ นี่ มีปูด้วยนะ จับบ่ได้ดอก ย้าน โอ้ย เดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง ปูนิ่มนะเนี่ย มันนิ่มๆ พี่น้อง กำลังสิลอกคราบเลยนี่ ปล่อยไป บ่เอาดอก หอยอีหยังนี่ หอยเชอรี่ เสียงเครื่องบิน นี่แหละ อยู่บุรีรัมย์มันก็สิย้านจั่งซี้ล่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาสิรบกันมื้อใดเนาะ แบบหวาดระแวงพี่น้อง อันนี้แม่นหอยอีหยังคือหลายแท้เนาะ หอยเชอรี่ติ เต็ม สาวเนินเขากำลังแหวกหาหอย เขามักแฮงหอยนั่นนะ <laughs> เขามักแฮงหอย <laughs> พี่ก็ชอบอยู่หอยน่ะ เอาไปจิ้มอะอร่อยมากเลยอะ โอ้ยเนาะ ตาสะดุดล้มคัก <laughs> แถวนี้ไม่มีแล้วเหรอ ปะ เขาก็ได้เรื่อยๆ ได้ละเนาะ มีแต่บิ่งนี่บ่หอยนี่ ผู้ใดมักกินหอย อันคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ หอยจุ๊บ <laughs> หมู่เจ้าเอาไปเฮ็ดเมนูหยัง เอาไปอ่อมหรือว่าเอาไปเฮ็ดแกงขี้เหล็ก เอาไปลวกจิ้มนะ ผู้ใดมักแบบใดเนาะ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ โชว์เด้ ไหนดู เขย่าเลย ประมาณโลนึงได้นะ เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง ไม่ใหญ่นะ แต่ว่าก็พอได้อยู่เนาะ พอได้กิน พอได้แบบ อ้วนอยู่เด้ล่ะ
เต็มเลย เดี๋ยวรอให้มันหายขุ่นก่อน เดี๋ยวจะลงอีก
เดี๋ยวรอให้มันหายขุ่นก่อน เดี๋ยวค่อยลงอีก เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม <laughs> เป็นกำลังใจเด้อ แซ่บบ่ล่ะน้ำ
แซ่บ บ่หวาน
ไปแล้วล่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า